กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาที่ผม Pokemon Trading Card Game Pocket นะครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูอีกหนึ่ง deck นะครับซึ่งเป็น deck ที่พี่ใช้ในการไถ่ master ball วันแรกและแม่งขึ้น rank Master ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือ deck นี้ครับเป็น deck ของหมาสายฟ้าครับหรือแบบหมาใหม่ฮะคือ2 deck แรกที่พี่โชว์ไปเนี่ยนะครับเป็นของหมาน้ำถูกป่ะนะครับวันนี้ครับถึงคิวของไรคูฮะหมาสายฟ้านะครับคือบางคนก็ดูแม่งก็เหมือนแบบ เสือชีต้าป่าวะไม่รู้อะแต่คือที่เหลือเขาเรียกกันหมากูก็หมาเหมือนกันอะหมาสายฟ้านะฮะ คือไลคูครับข้อดีของเขาครับคือ ability มันคล้ายๆกับหมาน้ำเลยครับคือเหมือนเป๊ะฮะ คือทุกครั้งที่คุณแบบ end turn ครับแล้วตัวมันยังอยู่เป็นตัวมอนหลักนะครับคุณจะได้จั่วการ์ด1ใบครับ คือง่ายๆคือแม่งเป็นตัวเร่งจั่วที่โคตรเถื่อนนะครับคุณไม่จำเป็นต้องแบบมีหมาแบบแปลงไม่ต้องมีอีวีจั่วแล้วครับคือ meta มันเปลี่ยนหมดแล้วครับคุณจั่วได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ความอ่อนของมันเลยครับคือ 2G ตี 60 ครับและไปทะลวงแนวหลังอยู่ 10 ครับเพราะฉะนั้น damage เต็มที่คือ 70 ครับซึ่งโคตรจะเบาและเลือด 130 ครับเพราะฉะนั้นแล้วนะตอนแรกที่พี่เห็นรู้สึกว่ามันอ่อนครับมันอ่อนไปครับคือคุณไม่เหมาะที่จะโถมจี้มาที่ตัวนี้ครับ แต่คุณลืมไปอย่างหนึ่งครับสายฟ้าครับมันมีตัวหนึ่งครับมีพี่หอกปอครับนะฮะอย่าคิดลึกนะครับพี่หุ่นกระป๋องนี่ครับพี่หุ่นกระป๋องของเรานะฮะแมกนีตอนนะครับคือแมกนีตอนเนี่ยมันเรียกจี้เข้ามาที่ตัวเองได้อยู่แล้วถูกป่ะนี่คือระดับโลกครับแล้วคุณแปลงเป็นแมกนีโซนครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้คุณไม่ต้องห่วงเรื่องการที่คุณจะ distribute จี้ไปที่ไลคูเลยครับ คุณจะแบบตีได้สบายๆแปะจี้ไปเลยแมกนีโซนเดี๋ยวมัน gen จี้ขึ้นมาตีของมันเองครับแล้ว damage 110มันทำ damage ได้ค่อนข้างดีครับฉะนั้นไลคูเนี่ยคุณเร่งจั่ว turn แรกปวดไปเรื่อยครับแล้วก็กระจาย damage ไปเรื่อยๆตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ครับถามว่ากระจายทำไมครับเพราะครับคุณจะได้ใช้ไซรัสได้2ใบในการดึงมอนที่โดน damage ขึ้นมาครับแล้วเบรกเกมเขาได้ดีมาก นะฮะเพราะฉะนั้นไลคูเนี่ยคือสุดยอดครับถ้ามันคู่กับไซรัสแล้วคู่กับพี่หอกปอเราเนี่ยฮะแต่คราวนี้ครับ ตัว110เนี่ย damage ยังไม่เร้าใจพอครับ มอน meta หลังๆเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกครับเลือด140ครับคุณเลยต้องมี finisher อีกหนึ่งตัวครับนั่นคือปิกาจูครับ คือบางคนอาจจะเอาปิกาจูออกก็ได้นะแล้วเปลี่ยนเป็นแบบอีนกปอมปอมแต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่านกปอมปอมสมัยนี้แม่งแบบ ไม่โหดอ่ะคือเลือดมัน70อ่ะแล้วแบบยิ่งมันเจอ deck ดาร์กไลกีฬาเข้าไปนะ อีนกปอมปอมนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยครับ นะฮะแล้ว deck หลังๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ EX กันเยอะขนาดนั้นแล้ว EX มันมีไว้ทำเกมอย่างมากก็แค่1ครับ นะฮะอย่างเช่นแบบหมาใหม่อย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็จะมีแบบตัวที่มัน non EX อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่รู้สึกว่าไม่มีใครบ้าใส่ EX 2ใบแล้วตอนนี้ไม่มี นะฮะเพราะฉะนั้นส่วนตัวพี่รู้สึกว่าปอมปอมตอนนี้เฉยมากครับเฉยมากครับเพราะฉะนั้นครับ deck เนี้ยคุณจะใช้3ตัวนี้เท่านั้นครับ concept เลยนะครับทำไงก็ได้ครับเอาไลคูขึ้นไปยืนก่อน เอาไลคูขึ้นไปยืนครับแลกทุกอย่างที่มีทำให้มันยืนให้ได้ครับแล้วคุณก็แปะจี้ตีไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจนะฮะจะตายก็ตายไปครับพอจะตายครับคุณจะหนีก็หนีครับดิส2จี้ทิ้งเลยครับเพราะมอนตัวอื่นไม่ได้ใช้จี้ครับคุณมีมอน gen จี้อยู่แล้วครับนะฮะคุณมีแมกนิตอน gen จี้ให้คุณอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นนี่คือคอนเซปต์เลยครับเล่นง่ายมากครับไลคูขึ้นก่อนครับแมกนิตอน gen จี้ครับแล้วคุณ transfer จี้ไปมาด้วย Elemental Switch ครับเพราะฉะนั้นแล้วครับเป็น combo ที่ดีมากๆนะฮะ Element นะครับดอจี้จากแมกนิตอนไปคุณอยากให้ตัวไหนอยากให้ปิกาจูก็ดอไปปิกาจูก็เท่ากับ turn 1 turn 2ตีได้แล้ว ulti ได้แล้วนะครับไลคูก็ถ้าดีๆก็ตีได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือคอนเซปต์ที่ flow มากๆครับ แรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่ามันอ่อนแต่พอคุณลองเล่นเท่านั้นแหละโอ้โหแม่งเถื่อนจริงครับคือแบบ กลืนน้ำลายตัวเองเลยจากใจเลยเชี่ยมึงเถื่อนอ่ะกูยอมรับเลยมึงเถื่อนมึงเก่งอ่ะจากใจนะฮะอ่ะเมื่อคุณเข้าใจคอนเซปต์นี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู deck line up กันครับไปฮะแต่ก่อนจะไปดู deck นี่ครับเราขอแนะนำครับร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะ The Hunt Shop นะครับ ก็ไปขายแพ็คนะครับราคาถูกนะฮะคุณทักไปขอกันได้นะครับแต่ต้องสแกน QR code ที่โชว์อยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ add ผ่านไลน์เข้าไปแล้วไปขอแพ็คนะครับคุณอย่า add ไปที่หน้าเพจนะครับเพราะถ้าคุณ add ไปที่หน้าเพจเนี่ยนะครับไม่มีคนตอบนะครับไลน์เท่านั้นนะฮะอ่ะลอง add ไปขอแพ็คกันดูครับเมื่อพร้อมแล้วเราไปดู deck line up กันครับไปฮะ deck line up นะครับเราจะใส่ไลคูเข้าไปด้วยกันถึง2ใบนะครับยังไงก็ต้องมีนะครับแมกนีโซนนะครับคุณใส่ล่าง 1 2 ล่าง 2 2 และล่าง 3 2 ครับเพราะทีเด็ดมันอยู่ที่ล่าง 2 กับล่าง 3 ครับเพราะฉะนั้นนี่คือ full line up ครับและครับคุณใส่ Pikachu EX ไว้อีกแค่ 1 ตัวก็เพียงพอครับนะครับไลคูเนี่ยจั่วระดับโลกอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปิกาจูตัวเดียวเกินพอยังไงก็ขึ้นครับและอีกผลหนึ่งคือเราไม่ได้อยากให้ปิกาจูมันขึ้นเร็วหรือแมกนิไมขึ้นเร็วครับเราต้องการให้ไลคูมันขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นการลดโอกาสที่มันจะออกด้วยเอาแบบนี้แล้วกันแล้วปิกาจูอ่ะ150 finisher คุณใช้แค่ฮิตเดียวพอที่เหลือหน้าที่แมกนิตอนแมกนีโซนแล้วก็ไลคูเขานะฮะฉะนั้นนี่คือ line up ของมอนนะครับ deck นี้เราใช้มอนแค่9ตัวพอนะครับ X Speed ใส่ไว้1ครับเผื่อจังหวะเปิดมาเป็นแมกนีไมแล้วต้องหนีเป็นไลคูอะไรก็แล้วแต่ใส่ไว้1นะครับ Red Card ใส่ไว้เผื่อเปลี่ยนมือหรือคุณจะเอา Red Card ออก ก็ได้นะครับ Red Card คุณจะออกก็ได้ครับเพราะ deck นี้คุณไม่ได้จำเป็นที่จะต้องขัดเกมอะไรเขามากนะคือคุณโถมด้วย damage ด้วย speed ครับแต่ว่า พี่ไม่รู้ว่าพี่จะใส่เป็นอะไรเอาแบบนี้แล้วกันคือพี่ลองหลายรอบแล้วจะใส่เป็นบอสล็อกเก็ตหรอหรือว่าจะใส่เป็นลีฟหรือใส่เป็นอะไรแบบเนี้ยนะครับคุณใส่เป็นลีฟก็ได้นะลีฟก็ดีนะหรือคุณจะใส่เป็นฮิลก็ได้นะเพราะฉะนั้น Red Card เนี้ยคุณเปลี่ยนได้เลยครับว่าคุณอยากเปลี่ยนเป็นอะไรครับอันนี้แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ Elemental Switch ยังไงก็ต้องใส่2ครับเพราะอย่างที่บอกครับ Magneton มัน gen จี้ได้ Elemental เป็นการดอจี้ไปที่ค่อนข้างดีมากๆนะฮะโปเกบอลใส่2นะครับ Professor Oak ใส่2นะครับไซรัสใส่2นะครับ Leaf ใส่ไว้1ครับ เพราะบางทีคุณต้องการหนีไรคูครับ แต่อย่างที่พี่บอกครับ ไรคูคุณดิจี้ทิ้งเลยก็ยังได้นะ แล้วคุณแบบใช้แมกนีโซนขึ้นไปตีครับ แต่บางทีคุณจะเจอสปีน่าเจอไซรัสอะไรแบบเนี้ยซึ่งทำให้ไม่มีจี้เหลือแล้วคุณต้อง Leaf มันออกมานะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดใบหนึ่งที่คุณเปลี่ยนได้ครับ คุณไปปรับเอาเองครับ rest card คุณอยากเป็นอะไร คุณอยากใส่เป็น heal เพื่อเอาไปยื้อเลือดไหมหรือคุณอยากจะใส่เป็น Leaf หรือคุณอยากจะใส่เป็น Rest หรือคุณอยากใส่ Ball Rocket อันนี้แล้วแต่ไปปรับดูนะฮะ เมื่อคุณเข้าใจคอนเซปต์แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ครับไปฮะ มือผมนับได้ว่าแสนสาหัส เริ่มก่อนด้วย โอ้โห เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรนะเว้ย ถ้ามันเข้าตาผมแล้วเขาแบบไม่ทำอะไรนี่คือฮานะ มันจะฮามีใช่น้อยเลยนะ เอานี้ ลงปิก้าไป end turn ครับ end turn ครับ end turn ครับ turn หน้าไม่หนีผมตีตายอ่ะ คิดแล้ว กูว่าคิดหนักแล้ว ไอ้เหี้ยมึงมือบอดจริงโง่ <laughs> แล้วมึงไม่กดยอมด้วยนะ โอ้โห โอเค อ่ะ รู้เรื่องครับ รู้เรื่องทุกคนไปหาตาใหม่ไป ตานี้ถือว่าเซิร์ฟ โอเคครับ ไปครับ อีกตาหนึ่งครับ ตานี้แบบ GG อย่างรวดเร็วนะฮะ ไปครับ มาเริ่มหลังนะครับ มือผม หนักหน่วงอยู่ ผมต้องได้ไรคูอ่ะ เท่านั้น สวย โอ้อีกสักดอกเนี่ย โอ้โห เถื่อนแท้ว่า X Speed เด แปะจี้ครับ Enter ครับ เอ็งทำไรเนี่ย เขาทำแบบนี้นี่พลาดมากเลยนะ โอเค มาเรียกได้ว่าแบบครบเซตนะฮะ รีทีทครับ เอานี่ขึ้นครับ ลง ชาร์จครับ สวิชครับ โอ๊คครับ เลดการ์ดด้วย โหซัดมึงเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ผมลงไลคูอีกดีไหม ดีไหมเผื่อเจอ ไม่เอาอ่ะ แม่งหนีชะเยอะฮะ นี่ครับ ตีครับ โห สวยงาม บอลนะครับ บอลนะครับ อยากได้ element สักใบ โอ้โห ได้ดิ เพื่อ สวยมากลูก ชาร์จ ชาร์จนะครับ ปิก้าผมอ่ะ ไม่ต้องปิดแล้วเว้ย เพราะตัวนี้ผมมาเว้ย ปัญหาคือ ถ้าผมปล่อยตัวนี้ตาย ผมยังมีตัวตีข้ามเบนช์อยู่ ซึ่งคืออันนี้ ผมมัน deck สายฟ้าอยู่แล้วว่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมไม่จำเป็นต้องไอ้นี่เลยเว้ย ตี ใบนี้ โอเค turn หน้าผมไซรัสหมาขึ้นมานะครับ กูมาครบอะมาเต็มแบบมาเต็มเต็มอะ โหยเฮีย มันเฮียตรงนี้แหละไซรัสได้ปะไซรัส <laughs> เอ็งโดนละล่า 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 นี่ เดี๋ยวข้าจะให้เอ็งดูอะไร ทีเด็ดแบบทีเดียวตายห่าเลยครับทุกคนโอ้โหไซรัสกูขอใบเดียว แค่นี้เขาก็ยอมแพ้แล้วขึ้นมาเนี่ย ตี ตี ทีเดียวครับ แฮตทริกบละ3แต้มใสๆนะฮะ สุดยอด คุณลองดู deck นี้จากใจเลยเถื่อนจัดนะฮะ อ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูครับ เริ่มก่อนนะฮะสายฟ้า Mirror Match เปล่าวะ สตาร์ท กูเริ่มเร็วได้เลยเพราะกูไม่มีอะไรเลยบนมือเนี่ย เซล่าว่ะทุกคน ขอแบบหุ่นกระป๋องร่างแรกได้ปะ ให้กูได้ปะ สวย <laughs> กูไม่มีอะไรเล่น ไม่ต้องถาม โอเค อยากได้ Elemental Switch ป่ะ มีป่ะวะ อยู่ในนั้น2ใบนะครับ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย นกปอมเว้ย เอ้ย นกปอมเว้ยเฮ้ย นกปอมเว้ยเฮ้ย เออ เรียกจี้กันใหญ่เลย กูบหวั่นเลย นกปอมนี่เรา ลดโอกาสจั่วได้ออกมาก่อนครับ ลดแชนก่อน โอเค เป็นไรครูนะฮะ ผมแปลงนี้ก่อน แล้วก็นี่ก่อน โอเค 20% ครับ คุณว่ามาปะ <laughs> เชี่ย เรียกกูว่าฟาโรห์ได้ไหมนี่ฮะ ฮะ โปรดเรียกกูว่าฟาโรห์นะฮะ ตีดีครับ ไอ้นี่มันตีไม่เข้าป่ะ เราก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้น เราก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นนะฮะ ยังไงสิยังไงเซยังไงเซ เฮ้ยเขาก็หุ่นกระป๋องว่ะ เขาก็หอกปอว่ะทุกคน หอกปอเนี่ยหุ่นกระป๋องนะครับอย่าคิดเยอะนะฮะ ปิก้าวะ ผมมีไซรัสยังวะ ยังวะ ผมต้องใช้ปิก้าครับ เพื่อเรียกฮะเพื่อเรียกครับ ผมต้องใช้ปิก้าเพื่อเรียกฮะ ผมมีแปลงสองตึกตักตึกตักตึกตัก คุณว่ามายังวะผมว่าหุ่นมาวะมันเลยไม่ลงนะบนมือมันแปลกๆนะ บนมือน่าจะเป็นร่างแปลงอะไรแปลกๆอะทุกคนผมว่านะ เอาแบบนี้ครับเอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้ เอาแบบนี้นะฮะ support ไม่ใช้ไม่ใช้ลูกยังไม่ใช้ลูก นี่ผมจะล่ากมันขึ้นมาฆ่าครับปิก้า one shot ตุ้มแบบดูเรื่องกันไปนะฮะ ผมว่าเขาจะแบบ แปะจี้ที่ นกปอม นี่ไง แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปยิงแล้วครับ เร็วลูกอย่าคิดนานลูก ตีลูกตี จังหวะนี้เองต้องตีแล้ว จังหวะนี้เองต้องตีแล้ว จังหวะมันต้องตีก็คือตี นั่นแหละ ผมจะหนีแบบมีระดับดีป่าวะหรือผมจะแบบติดจี้หนีดีวะ เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ใช้แล้วอะคือนกบอมมันมาครับทุกคน ผมเก็บลีฟไว้หนีแบบอย่างนี้ดีกว่าป่าวะ ใช่ผมหนีแบบนี้เลย หนีแบบนี้เลยเราแบบหนีมีแบบ บ้านๆเลยระดับไม่ต้องแล้ว นี่ไง แบบนี้เลย แล้วกูจั่วดีกว่า เพลินกว่าเยอะ เอ็กปีดไซรัสว่ะไซรัสก็มาแล้วว่ะ ลงไปครับเผื่อเจอซาบีน่านะครับ ตีดิ ผมชนะแล้ว turn หน้าไม่ว่าจะตัวไหนก็แล้วแต่ครับคือถ้าเขาแปลงหุ่นกระป๋องมานะ ผมก็ลากเซล่าขึ้นมาตีแค่นั้นเอง ถ้าเขามี element ก็ทำอะไรผมไม่ได้ครับ ชนะครับ ชนะใสๆเลยใสๆเลย เรียกไรครูปะล่ะ เรียกหมาสายฟ้ากูขึ้นไปปะล่ะ นั่นไง ไอ้หนุ่มนี่มันดื้อทุกคนมันดื้อว่ะ หนุ่มนี่มันดื้อว่ะ นั่นไง ไอ้หนุ่มนี่มันดื้อว่ะ เอ็งมันดื้อไง หืม อ๋อแต่พอมันทำแบบนี้ผมแบบไซรัสบอดได้นะ ไซรัสบอดได้นะ แต่ผมก็ตีเขาตายป่ะวะ ใช่ป่ะวะ ผมต้องใช้ 1G ไง แล้วก็ element ผมไม่มาไง มันยืนนี่ตีผมได้ใช่ป่ะ ปล่อยตายเลยก็ได้นะเอาจริงแล้วอะ เพราะมันเขาหนีไม่ได้เว้ยเขาหนีไม่ได้เลยเว้ย เอาดิ เอาดิ turn หน้ากูมีทุกตัวพร้อมตีอ่ะ กูมีทุกตัวพร้อมตีมึงอ่ะเอาดิ มันจะยังไงอ่ะ ไม่มีอ่ะมึงเอาตัวไหนมากูก็ตีได้หมดอ่ะมึงเอาปอมๆขึ้นมากูก็110 GG ครับ GG ครับทุกคน ลีฟ ไป The Guy ไง The Guy ไง เอ็งมันเป็น The Guy ไง ยังไม่ได้ช็อตเลย อ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูครับคือ deck นี้มัน smooth โคตรอ่ะมันดีกว่าที่คิดเยอะนะเว้ยไลคูคือตอนแรกผมเห็นยอมรับว่าผมรู้สึกว่ามันกากครับ แต่การที่แบบตีนลงแถวหลังได้แม่ง combo กับไซรัสได้สุดยอดครับมันทำให้อีกฝั่งเกมมันป่วนนะครับ แล้วคุณมีเวลาบิ้วหลังมีอะไรครับแล้วมีหุ่นกระป๋องเรียกจี้เอาปิกาจูแบบเป็นตัวแบบ finisher ได้ deck นี้เถื่อนจากใจเลยครับเป็นอีกหนึ่ง deck ที่พี่ใช้เล่นในการไต่ master ตั้งแต่วันแรกครับ อ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ